เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันไฟฟ้า
พอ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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ด่านนี้เชี่ยเอ้ย
Entry team.
โคตรยาก
Negotiations have fallen apart. Move to secure the premises. Suspects are highly volatile.
เข้าขวาหลังเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ไฟฟ้า
พอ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 ไอ้เหี้ย
ยังอยู่ ไม่คือกูเห็นไอ้กอนเดินไปเว้ยแล้วแม่งเปิดมาไอ้กอนก็ยังนิ่งก็ยังเดินต่อ <laughs> ไม่สนไม่แคร์
ไม่ <laughs> แล้วเมื่อกี้คือพวกมึงยิงกันแบบเรื่องงบประมาณรัฐบาลมากกระสุนมึง
Entry team to TOC.
เข้าทางนี้เหรอปกติเข้าข้างหลัง
Cuffed and
เข้าข้างหลังง่ายกว่าปะเข้าทางนั้นแล้วก็เข้าเลย
Zipped up and good to go.
เราดูข้างหลังครับ
We're police. Don't worry.
จำด่านนี้ได้อยู่
ยังไงต่อ
Civilian is cuffed.
ห้องเซิร์ฟเวอร์แม่งยาก
Good to go.
เฮ้ยแต่มันทำใหม่เนี่ย
Reporting. Roger, trailers in.
ติดประตูตรงนี้
ไอ้กอนระวังซ้าย
เดี๋ยวดูซ้ายให้ เฮ้ยเราควรจะไปด้วยกันป่ะมันเพราะมันมีหลายประตูอ่ะมันควรจะเช็คหลัง
ยังไงให้กูไปทางไหน
ไปเขาดิ
ใครไม่ขีดประตูอยู่หน้าผมวะเนี่ย
Great work, entry team.
ก๊อตไอ้เหี้ย
Keep it up.
เพราะมันเช็คหลายประตูไงมันเช็ค
เดี๋ยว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 กูเก็บปืนพวกเฮียนี่ก่อน
ผมตามอยู่พี่แคทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นเด้อ
มึงไม่เก็บปืนพวกเฮียเนี่ยที่เรายิงตายเนี่ย
เจอละ
เนี่ยไม่งั้นโดนแล้วเนี่ยดูหลังให้เนี่ย
ไปไปไปกูตามหลังอยู่
Talk to entry team.
เออ
Copy that entry team.
ได้ได้ได้ไปครับ
Notifying trailers.
ไปตามพวกมันไปมัน
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเอฟเฟกต์กระจายกูก็นึกว่าเอาแล้ว
พวกมึงนี่ลบพิเศษจริงไม่ได้เฮียมึงมาแบบให้มันเงียบๆเลยดิ
หน่วยตะวันพี่ความว่าเงียบพี่
ประตูประตูพังหมดไอ้เหี้ย
ซ้ายมีซ้ายมี
ไปขวามาลัดขวาขวา
เออขวาก่อนอยู่ไหมเหรอ
อ๋อโอเคไม่ยินเสียงขวาขอโทษขอโทษกูยังไม่เจอ enemy สักตัวเลยเนี่ย
Talk to element.
Lead the talk.
Copy.
Suspect killed.
E M Ts and trailers are standing by.
Good to go.
โอ้ยกันกูรู้แม็ก
เฮ้ย ไอ้มันมีคนมาทางนี้
Civilian secure.
Talk reporting.
ระวัง
Roger, entry team. Great work. Keep going.
เอ็ม เจ็ดก็นิ่ง
มันไปไหนกันแล้ววะ
ข้างในห้อง
Talk to element.
ระวังข้างบน กระจก
Copy that entry team.
มาแล้วมาแล้ว
Notifying morgue.
มันไปไหนกันแล้ววะ
ระวังขึ้นข้างบน
ห้องเซิร์ฟเวอร์พี่
อันนี้ใครอีพอยังยัง
Talk to entry team.
อ๋อมันอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
Affirmative, entry team.
กูยิงมันตายได้ไงวะเมื่อกี้ฟุกใช่ไหม
ไอ้กูขึ้นมาข้างบนคนเดียวนั่นเองเอากูขอโทษ
ก็ขึ้นข้างบนก็อยู่ข้างบนเนี่ย อยู่กับ
ไหนวะ
เดซุเกะ เดซุเกะวิ่งตามมาอยู่เนี่ย
อ๋อกูเห็นละ
This is TOC. Affirmative entry team.
ทุบประตูอะไรวะอ๋อประตูห้อง
ที่ประตู
โอเค
ส่องใหม่พี่
ขึ้นดาดฟ้าไปไปขึ้นดาดฟ้าไป
ดาดฟ้ากำลังเคลียร์ไป
เอ้ยคอมจอฟ้าว่ะมนัส
เอ้ยเดี๋ยวดูโค้ดก่อน โอ้ยศูนย์ศูนย์สี่ว่ะ
มีปัญหากับ driver เปล่า driver กัดจอเปล่า
ศูนย์ศูนย์สี่นี่ก็ศูนย์ศูนย์สี่มึงต่อคอมเครื่องเดียวกันปะเนี่ย
ไปขึ้นดาดฟ้าไปไป
พี่ก็เคลียร์ดาดฟ้าอยู่
เฮ้ยใครแดงวะน่ะเมื่อกี้มีคนโดนยิงแดงแขนแดงหมดเลย
ดูได้ไงวะ
กูเห็นอยู่อะ
ไหนพี่ไปดู
เนี่ยไอตัวถือลูกซองนี่แหละไอแขนแดง
ดูยังไงวะ
มันดูไงวะแดงพี่
หันหลังเลยหันหลังเลยเมื่อกี้กูเห็นแขนเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
เนี่ยเลือดอาบ
ไอ้เหี้ยตัวมึงทะลุแล้วมึงจะตายแล้ว
เฮ้ยโอ้โหแม่งโอ้โหอลังการว่ะ
กูไม่
ตัวอลังการว่ะ
ใจเลยทำไมมันแขนแดงไอ้เหี้ย เอา
TOC reporting.
ไปลบร้อยห้าสิบ
Professionals start acting like it.
ใครยิงใครยิงครับตัวเนี้ย
มีคนยิงตัวประกันตายไปคนหนึ่ง
ใครครับโอ้
Hands up now! Down on your goddamn knees now!
ไปไปไปเดี๋ยวพี่
Hands up! Drop to your knees! Turn around and stay still.
พี่จัดการเอง
Don't you fucking move.
กูไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยกูเดินล็อกอย่างเดียวเลย
แขนลำเลยนะ
เปิดนะ
We got a suspect here ready for trailers.
เปิดประตูนะ
จบแล้วปะ
ยังพี่
เอ้ยยังอีกเหรอไปไหนหมดแล้วเปิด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 
ขาด civilian กับไอ้คีออน
มี
ซ้ายซ้ายเรายังไม่ได้ไปซ้ายเรายังไม่ได้ไปซ้ายซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
ซ้ายซ้ายมานัดซ้ายซ้าย
civilian เคลียร์
This is TOC. Roger, entry team. Great work. Keep going.
พี่เป๊ะ
ชี้อ่ะมึงยิงไม่ดีๆไม่ยิงขากูชิบหายมึงบอกเลยดิเรียบร้อย
Talk. We got a dead suspect here.
ลูกซองมันไม่ได้เป็นลูกกระจายอันนี้มันเป็นลูกเดียว
TOC copies all.
เฮ้ยไอ้เหี้ยรอดครบว่ะทำไมแบบนี้มันง่ายจังวะ
ก็เล่นสี่คนมันง่ายกว่านี้ตอนนั้นเราเล่นสองคนแม่งกว่าจะผ่านนะ น่าจะเป็นเพราะไอ้ก๊อตว่ะแม่งเก็บไปเยอะใช่ไหม
กูยังไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ
ไม่กันไม่กันเดินเอาตุตีลูดหมดเกลี้ยงเลยอะ
ตูตีคืออะไรวะ
สิบเจ็ดอะเด็ก ตูตีอะพี่ตูตีอะ
ตัวกูคนไหนวะเนี่ยอ๋อตัวกูอยู่ในมุมมืด โอ้
ทะเลสวยว่ะ
เคยเล่นเลยวันนี้
แถวไหนเนี่ยพี่มนัส นู่นมีสวนสนุกด้วยอ่ะ
เอาเอาเอา
เออ
เฮ้ย
น่าจะเอเชียที
ลบพิเศษจริงไหมเนี่ยเขาไม่เล็งปืนมาให้เพื่อนนะ
อะ เขาเรียกว่าชี้พี่ไม่ได้เล็ง
โลเลดี้ได้นะเว้ยกดสเป
ก็โลแล้วไง
ไม่เอากดเมาส์ <laughs> มีระเบิดไหมเนี่ยแบบนี้
อ่ะเช็คอ่ะ
เอาเอาดิ
L S P D, don't move!
ตามอยู่
Get down on the ground slowly.
กูเช็คหลังให้มึงอยู่ เดี๋ยว
มันประตูมันพัง
เดินไปเดินเข้าไป
Police, don't move.
Element to TOC. We got one fatality. Suspect.
ประตูล็อก
Reporting. TOC copies all. Proceed with your mission.
Put your hands up now. It's not worth your life. Police, get down and don't move.
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย ใครชั้นสองอ่ะ
กูก็ ไปเช็คกูชั้นหนึ่งกูเช็คประตูที่ไม่ได้เปิดไง
ตามชั้นสองอยู่
Talk to entry
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป
Work, entry team. Keep it up.
Drop the weapon and get that shit down now. Down on your knees.
ล็อกเลยล็อกเลยพี่
Relax, all right?
เออทีมมัน
Get the
ทำไรกันนะ
Top. One cuff.
TOC reporting. Roger, trailers inbound.
โหลดกระสุน
เฮ้ยไปชั้นสองกันแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะพี่ เฮ้ยอะไร
อุ้ย อุ้ยแขนขาด
ตายตายตาย
ก้อนอะไร
ไหนจอดอีเดียนอตอ่ะ
Lead to TOC. Suspect is down.
พี่เป้ดูดิ
ไอ้เหี้ยก่อนแม่งยิงแขนกระจุยเลย
Entry team to TOC.
ไล่หน่อยดิ
We have a dead suspect here.
ไอ้ก๊อตน่าจะเจอศัตรูเยอะที่สุด
To element. Copy that.
เอาให้เลือกดูให้เลือก
Notifying morgue.
ไอ้ก๊อต
ไม่เจอใครเลย
เอาปิดประตูเฉยเอาเอา เอา เอาไอ้เหี้ยแม่งแปะระเบิด
นี่มันทีมเดียวกันจริงปะเนี่ย
เออมันไม่คุยกันเลยอ่ะ
เจอคนแก่แล้วพี่
เฮ้ยระเบิด ใครปาระเบิดวะ
Talk to entry.
ไม่รู้
Copy. E M Ts and trailers are standing by.
เอาไอ้เหี้ยมันมาให้ไลท์แล้วมันก็ไป
Roger, entry team. Great work. Keep going.
แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เมื่อกี้
พวกเรามาไม่ดูภารกิจกันเลยอ่ะ เหลืออะไรเนี่ย
ปืนพี่
หาเวปอนหา
โดนสด เอาแล้วแขนมันขาดแต่ล็อกแขนมันไงเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหจบแล้วอะไรวะมันไวจังอะ
แบบนี้โคตรไวพี่
อะไรวะ
มาเข้าบุกทะลวงโคตรเร็ว
ยังไม่โดนอะไรเลยอะ
คะแนนมันลด
กูนี่ยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยกูแค่ไปเช็คนู่นเช็คนี่ เอามันจะแค่นี้
ตัดแขนให้อีก อ่ะแขนขาอ่ะขาก็
อ้าวไม่มี โอ้ยเฮียแขนขาขาด
Copy that. Put him on safe.
โอ้จังวะ
Great job.
แม่ง
ไอ้เหี้ยสามนาทีสามสิบจบแล้วอ่ะ อ้าวแล้ว soft object ไม่ทำกันนะ
ไม่รู้คืออะไร พี่แต่เอแล้วนะพี่
ไม่ต้อง
เอเลยวะ
ตั้งเอดู
แต่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเดิน
แต่เมื่อกี้กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเดินตามไอ้กรอย่างเดียวเลย
เหมือนไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ย
เออ
แบบมันง่ายมันง่ายเกิน